สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการสานโคระห่อขนุนนะครับ เพื่อกันแมลงมาชอนไชให้ลูกขนุนเน่านะครับ หรือสามารถห่อลูกจำปาดะก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปทำกันเลย อุปกรณ์นะครับของเราก็ใบมะพร้าวติดกิ่งแบบนี้นะครับสองอันนะครับ แบบนี้เลยใช้สามอันก็ได้สี่อันก็ได้สี่ใบหรือสามใบก็ได้นะครับ เดี๋ยวอยู่รูปทรงแบบนี้นะครับ ตามวิดีโอนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ เราต้องตัดแต่งให้มันแบบนี้อยู่รูปทรงแบบนี้แล้วเราต้องเตรียม ก้านมะพร้าวนะครับ ก้านมะพร้าวเรามาจาก ใบของมันเหมือนกันนะครับ เอาก้านมาแบบนี้เลยนะครับ ไว้เสียบ ไว้เหน็บมันให้มันติดกันนะครับ ตอนเราสานนะครับ เพื่อไม่ให้มันเคลื่อน ให้นี้อุปกรณ์ของเราก็สองอย่างหลักๆนะครับ ก็ไม่เยอะนะครับ ก็อุปกรณ์ก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปทำกันเลยไปสานกันเลยนะครับ ต้องการสานของเรานะครับ เราก็เอา ใบมะพร้าวสองอันนี้นะครับ มาประสานกันแบบนี้นะครับ แล้วก็สานกันให้ทำการไขว้สลับกัน แบบนี้เลยนะครับ ก็สานสานสานนะครับสามอันนี้นะครับ พอเราสานแล้วนะครับใบที่สามนี้ให้เราใช้ ไม้นะครับกลัดนะครับตอนนี้เราก็ตกแต่งก่อนให้มันแน่นๆให้ ให้การสานมันอยู่กระชับ อยู่ชิดกันนะครับ ไม่หลวมเกินไป นะครับ ให้แน่นกระชับอยู่รูปทรงที่สวยงามนะครับ นี่ครับพอเราสานตรงนี้เสร็จเราก็กลัดนะครับ ให้มันอยู่ตัวไม่ให้มันเคลื่อน เรากลัดเสร็จแล้วก็พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มาสานไขว้กันต่อนะครับ แบบนี้เลย นะครับสานไขว้สานประสานกันนะครับ พอสานสานสามอันนี้นะครับ พอสานเสร็จเราก็กลัดเหมือนเดิมครับ ใช้ ก้านมะพร้าวกลัดนะครับ เดี๋ยวเรามาพลิกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พลิกมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ พอกลัดเสร็จนะครับกลัดให้มันกระชับนะครับไม่ให้มัน เคลื่อนนะครับอ่าพอพลิกมาอีกฝั่งหนึ่งเราก็สานมาแบบนี้อีกนะครับ พอสานฝั่งนี้เสร็จนะครับ เราก็พลิกไปอีกฝั่งหนึ่งอีกนะ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนกว่า ใบมะพร้าวของเรามันสั้นลงกว่ามันจะหมดแล้วก็สานไม่ได้ อ่าเราก็สานไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งประโยชน์ของมันนะครับของการสานโคระห่อขนุนหรือห่อจำปาดะนะครับ อ่ามันก็ช่วยหลายอย่างนะครับ ช่วยป้องกันแมลงนะครับ ไม่ให้มาชอนไชลูกขนุนลูกจำปาดะนะครับ แต่ก็นอกจากนี้แล้วช่วยเราประหยัด ตังค์ประหยัดเงินนะครับลดสิ่งแวดล้อมเนี่ยเป็นพลาสติกแทนที่เอาพลาสติกมาห่อแล้วก็ใช้ ภูมิปัญญาแบบนี้นะครับมันช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายด้วยเราไม่ต้องซื้อถุงพลาสติกมาห่อขนุนนะครับ แล้วก็ไม่สิ้นเปลืองขยะด้วยและย่อยสลาย ง่ายนะครับตามธรรมชาติเห็นไหมครับ เราก็สานใบแบบนี้เลยนะครับ ซึ่งมันดูมีทั้งเอกลักษณ์และความสวยงามนะครับเราสามารถใช้ได้ทั้งจำปาดะแล้วก็ขนุน ซึ่งเราสามารถสานใหญ่กว่านี้ก็ได้เล็กกว่านี้ก็ได้แล้วก็สานได้นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าประโยชน์ของใบมะพร้าวมันก็สานได้ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะครับ ทั้งก้านของมันทั้งใบของมันนะครับ มันก็ใช้ได้หลายอย่าง วันนี้ก็ยกตัวอย่างการใช้ประโยชน์สานโคระนะครับ ซึ่งภาษาไทยก็เรียกโคระนะครับ โคระห่อขนุนหรือจำปาดะนะครับ ซึ่งเราสามารถลองทำกันได้นะครับแรกๆอาจจะไม่สวยไม่เนียบแต่พอเราทำไปเรื่อยๆเราก็จะจับจุดถูกนะครับจับจังหวะถูกจับวิธีการสานถูกว่าต้องสานยังไงให้สวยนะครับ นี่ผมก็ไม่ได้สานนานแล้วนะครับทำให้การสานนานๆครั้งนะครับมันก็อาจจะไม่สวยบ้างบางจุดอาจจะไม่เนียบบ้างนะครับว่าหยุดสานมานานแล้วนะครับวันนี้ก็เลยมาสาธิตเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับในการสานในการ ภูมิปัญญาของคนไทยของเรานะครับ นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับพอสานไปเรื่อยมันก็จะเริ่มสั้นลงเห็นไหมครับ เราสามารถดึงแต่ละเส้นให้มันกระชับให้มันแน่นนะครับให้มันดูกระชับเป็นรูปทรงที่สวยงามได้นะครับถ้าเกิดมันหลวมเกินเนี่ยมันก็จะอยู่แบบไม่สวยงามนะครับมันก็ ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยเวลาขนุนเนี่ยเราใส่ตอนที่มันยังลูกเล็กๆอยู่นะครับ พอลูกเล็กๆเนี่ยพอเราลูกมันใหญ่เนี่ยมันก็สามารถขยายได้อีกโคระมันสามารถขยายได้นะครับ มันสามารถขยายได้มันสามารถยืดได้ขยายได้นะครับตามขนาดของลูกขนุนนะครับ นะครับนี่จากวิดีโอนี้ดูสวยงามมากตอนนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เราก็สานไปเรื่อยๆนะครับ นะครับว่า ดีชีวิตของคนสมัยก่อนไหมครับก็ใกล้ชิดธรรมชาตินะครับก็ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาตินะครับ นะครับมา อันนี้ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากนะครับเราสามารถใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ได้ครับ นะครับมา เกิดความประณีตนะครับมานะครับสวยงามนะครับ สานกันอย่าง ซึ่งใบมะพร้าวนี่มันก็มีประโยชน์อีกหลายอย่างครับใช้สามารถสาน สานสิ่งของ สานปลาตะเพียนสานสิ่งของเครื่องใช้อย่างอื่นก็ยังได้นะครับไม่ว่าประโยชน์มันเยอะนะครับ อ่านะครับ ซึ่งผมก็มาสาธิตในเรื่องการใช้ประโยชน์ของการสานโคระนะครับห่อขนุนห่อจำปาดะนะครับ อ่านี่ใกล้เสร็จแล้วนะครับ นะครับไม่ยากเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดเราสานชำนาญใช้เวลาไม่นานนะครับแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ วันหนึ่งอาจจะสานได้หลายลูกด้วยซ้ำนะครับไม่นานไม่นานนะครับ แม้ก็เราสานเสร็จแล้วเราก็กลัดอีกนะครับ สานจนสั้นจนเหลือสั้นแล้วมันสานต่อไปไม่ได้แล้วนะครับสานจนสั้นแล้วก็กลัดนะครับ ครับแล้วก็มันก็จะเหลือหัวจุกนะครับเราก็ม้วนๆตรงนี้เลยนะครับม้วนๆแล้วก็ทำการเชาะนะครับผูกเชาะนะครับ ทำการผูกอ่าแบบนี้เลยนะครับ การผูกแบบนี้เลยนะครับม้วนๆเสร็จแล้วก็ทำการผูกสอง สองอันเลยนะครับมันก็จะเหลือสองอันแบบนี้เลยแล้วก็รวบรวบนะครับแล้วก็ทำการม้วนแล้วก็ผูกนะครับ ผูก ม้วนม้วนม้วนแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ทำการ ผูกนะครับอ่าผูกแบบนี้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะครับ ครับเราต้องนะครับอันนี้เสร็จแล้วนะครับอาจจะดูไม่ค่อยเนียบเท่าไหร่นะครับเพราะว่าไม่ได้สานนานนะครับ หยุดมานานแล้วนะครับเรานี่นะเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ ห่อขนุนกันนะครับว่าเราจะใส่ขนุนทางขนุนเราจะใส่ทางช่องทางที่ ด้านที่เป็นกิ่งใหญ่ๆนะครับฝั่งขวามือเลยที่ผมมือจับอยู่นะครับเราก็จะใส่ฝั่งนั้นนะครับซึ่งเราสามารถจับมือขยายออกมาแล้วก็ มืองัดให้มันขยายกว้างขึ้นแล้วก็ สวมเข้าไปในลูกขนุนแล้วก็ บีบให้มันแน่นได้นะครับ มันสามารถ ขยายแล้วก็หุบได้นะครับอ่านไหมเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายนะผมก็สายสรุปแบบนี้ไปเลยนะครับเราขยายกว้างแล้วก็หุบให้มันหนีบลูกขนุนแบบนี้เลยนะครับเห็นไหมครับว่า ไม่ยากนะครับเราสามารถลองทำกันได้นะครับช่วงว่างๆนะครับ ขอตั้งจำปาดะหรือขนุนก็ได้ทั้งสองอันเลยน้องแบบเลยนะครับ มันสามารถกันแมลงได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ